กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟนะครับ เทศบาลตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ วันที่ 30 มิถุนายน 2567 งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผม บั้งที่ 1 สท.บุญมีนะครับ วงเล็บพ่อใหญ่ส่องนะครับผม วื้อ บั้งที่ 2 ครับ ลูกแม่ม่นนะครับ บู๊ย ผู้ใดบุ บ่ฮู้ซ้ำครับ บั้งที่ 3 เพื่อนสัมพันธ์ ฮือ จังบักสังวะนี่ จักผู้ใด บั้งที่ 4 ยังไง เฒ่าแก่กล้วย เอ้า บ่แม่นนะครับ บั้งที่ 4 ก้านกล้วยนะครับผม <laughs> ขออภัยโตมันน้อยนะครับ หลอดสายตาบ่ค่อยดีนะครับผม บั้งที่ 4 ก้านกล้วย ฮือ จังบักสังอีกแล้วนะครับ บั้งที่ 5 แอร์พระราม 9 นี่ฮู้จักอยู่นะครับผม แต่ว่าก็บ่ได้ยินโดนแล้วนะครับ บั้งที่ 6 บัวฉลองขวัญเบิกฟ้านะครับผม บั้งที่ 7 บัวฉลองขวัญเบิกฟ้า มาตาไสอีกนะครับ มาตั้งสองบั้งนะครับผม บั้งที่ 8 คุ้มตลาดสดนะครับผม บึ้ย บั้งที่ 9 วิทยาการเกษตร ฮู้จักอยู่นะครับผม หมัดเด็ดร้อยไร่ได้นะครับ วิทยาการเกษตร บั้งที่ 10 บัวฉลองขวัญเบิกฟ้า บวกพายุทะลุฟ้า บุ้ย จักผู้ใดนะครับผม บั้งที่ 11 บัวฉลองขวัญเบิกฟ้านะครับผม เอ้ย มีตั้งสี่บั้งนะครับ บัวฉลองขวัญนะครับผม แล้วก็บั้งที่ 12 เพื่อน 31 นะครับผม จักเพื่อนไผเป็นไผนะครับ มีสาม <laughs> เพื่อน 31 เลยนะครับ บั้งที่ 13 ฟิวเจริญและเพื่อน 2024 นะครับ อ่ะ ขนมาเบิดเลยนะครับผม <laughs> เพื่อนนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ ชุมชนคุ้มวัดคำเขื่อนแก้วนะครับ วงเล็บมาบักจ้อนนะครับ หมัดเด็ดลุงหลอดนะครับ อ่ะ ไปรอลุ้นรอเชียร์ครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับผม บ้านเพิ่นอยู่หั่นนะครับ ที่ว่าก่อนมาบักจ้อนนะครับผม บั้งที่ 15 เทพศักดา บวกโชคประกาศิตนะครับผม อ่ะ นี่ก็ชื่อพอคุ้นๆอยู่นะครับ เทพศักดานะครับ เพิ่นเก่งบั้งไฟน้อยนะครับ แม่นบ่พูดหรือคนละคนบุ บั้งที่ 16 นะครับ ข้าวฟ่างกล่องซิ่งนะครับ ข้าวฟ่างกล่องซิ่งพร้อมนะครับ บั้งที่ 17 แอดเทวดาหมัดเด็ดลุงหลอดนะครับผม บั้งที่ 18 ไม้ใหญ่ไทยแลนด์นะครับ ไม้ใหญ่ไทยแลนด์นะครับผม หูย บั้งที่ 19 นะครับ สากทองก็มาบัดนี้ เอ้ยยะ มีฮอดสากทองครับ บั้งที่ 20 แอร์พระรามแก้วนะครับผม <laughs> พระราม 9 นะครับ บั้งที่ 2 นะครับ บั้งที่ 21 สารพัดช่างเบิกฟ้านะครับผม อัมพวันนะครับ สารพัดช่างเบิกฟ้าอัมพวัน บึ้ย คักเป็นคักนะครับ บั้งที่ 22 วังสันติสุขครับ บ่ไล่วังสิไล่ไผนะครับ บั้งที่ 23 สิริมงคลนะครับ บวกเพื่อนใต้ต้นสะเดา 24 นะครับผม อ่ะ <laughs> บั้งที่ 24 ครับ ทีมงานผู้ใหญ่บ้านนะครับผม 25 ออมสิน อึ่งเปาะนะครับผม บวกสมจิตมอเตอร์นะครับ บั้งไฟบ้านลุงหลอดนั่นเองนะครับผม 26 ก้องเจริญครับ 27 นัดเทพวิเคราะห์นะครับผม บั้งไฟมี 27 บั้ง 27 หมัดเด็ดนะครับผม ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกพายดำน้อยเสียงสวรรค์ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับ บุ้ย มี 27 บั้งนะครับผม บุ้ย คักจังเป็นจังนะครับผม <laughs> หมัดเดาลุงหลอดฮู้จักแค่สามบั้งนะครับ แอดเทวดานะครับผม มาบักจอนแล้วก็บ่ไลวังสิไลไผนะครับผม ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมานนะครับ อีกบั้งหนึ่งกับวิทยาการเกษตรกับพ่อรุ่นพ่อเชียร์ได้นะครับ ไปเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังใด ไผเป็นไผ ผู้ใดเป็นผู้ใดนะครับ เพราะว่างงเหลือเกินนะครับผม <laughs> ไผนำเข้าจักผู้ใดเป็นผู้ใดครับ มุนอุยปุยนะครับลุงหลอดนะครับ อันนี้ก็คือหมัดเดาลุงหลอดนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ